ลุกขึ้นหน่อยครับ
ลุกขึ้นแล้วครับ
หยิบจีบิด
หยิบ
อมหน่อยครับ ไม่ทำมิดตาย อยู่กันในช่วงเอรับย่อ เบียวคนปกติ
คนเฮียอะไรเบียวคนปกติ
ปัญญาอ่อน
มึงไงปัญญาอ่อนพิมพ์พิมพ์ยังผิดเลย
ใส่แว่นข้างๆให้ดูหน่อยค่ะ ที่หันหลังให้ยัดหรอหรือว่ายังไง เอ อวดเสื้อเน่าๆเหม็นๆทำไม
อวดเสื้อเน่าพ่อมึงเถอะ
เอ จะโชว์ลายเสื้อเอต้องใส่เสื้อเอาข้างหลังไว้ด้านหน้านะ
ครับ
จะได้เห็นลายตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออทิสติก พ่อหนูชื่อหมีย่าล้อนะคะ
หมีหมี
หมีหน้าฮิต มิดหน้า
ไอสัตว์ไอเด็กเหี้ยแจ็คแปปโฮก็มี อืม
ลุงครับวันนี้แม่ยังไม่ให้ผมเข้าบ้านเลยครับ
อ่านะครับดีแล้วสมควรนะเด็กเปรตอย่างมึงไม่น่าเข้าบ้านหรอก
ผมกำลังนั่งรถทัวร์เดินทางไกลไปผ่อนผันทหารครับ ลุงเอช่วยอวยพรหน่อยครับ
ขอให้ได้ใบแดงนะน้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมจะหน่อยนะครับ
ลุงเอถ้างูเขียวหางไหม้เลื้อยขึ้นเวทีหมอลำ
อ่า อ่า
มันจะกลายเป็นงูเขียวหางเครื่องไหมครับ
อ่านะครับงูเขียวหางไหมเลื้อยขึ้นบนเวทีหมอลำ
โทรไปบอกพ่อมึงเลยครับ
มัน อ่าทมิตถ้างูเขียวหางไหมเนี่ยเลื้อยเข้าไปบนเวทีเนี่ยมันจะกลายเป็นงูเขียวหางเครื่องนะ
ติดเหลืองติดแดงตัดแล้วครับได้รอยยิ้มมุมปากถึงผมจะอายุยี่สิบกว่าทำให้นึกวัยเด็กเลย
ยังไงได้ยังไงยิ้มมุมปาก
ครูอ้วนคนตื่นรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีดนวูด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 ลุงเอเวล่าลุงเศร้าลุงเคยคิดจะไปค่ายมวยให้ซุปเปอร์บอลเตะก้านคอให้หลับเพื่อคลายเครียดไหมครับ
เฮ้ย น้อยพ่อมึงเถอะให้นักมวยเตะให้หลับเพื่อคลายเครียดอ่ะให้พ่อมึงทำเถอะครับ
ลุงเอครับ คางข้างไหนเป็นแฝดพี่ข้างไหนเป็นแฝดน้องครับเครื่องหมายคางแฝดเอคู่
คือกูไม่ได้แบ่งข้างนะครับนะฮะกูไม่ได้ค้างคู่นะครับไม่ได้ค้างคู่กู้โลกนะครับ
เบื่อพวกโดยี่สิบ
เออมึงดูเพิ่มมันหนึ่งสตางค์
ลุงเอครับขออนุญาตล้อชื่อพ่อแม่นะครับ
ครับ ไม่ไม่เอาไม่เอา
ใช่สิเดี๋ยวนี้ดังแล้วสองมาตรฐาน
เอา
ไอคูเหวย
เอา
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีรงอย่าซีเรียสโคกอร่อยจริงไหมครับ
จริงครับอร่อยมากครับ
ลุงเอครับถ้าผมติดมัธยมศึกษาปีที่สี่บาทผมจะโดเนทอีกยี่สิบบาทนะครับ
อ่า ขอให้มึงติดนะครับ
ดูถูกเงินยี่สิบบาทไทยอี้
กูไม่ได้ดูถูกกูยังไม่ได้พูดเฮียอะไรเลยอย่าตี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 กันนะอย่าตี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 กัน
ลุงเอครับผมอกหักไปถ่ายเอกสารหนูได้ยินว่าปริ้นเศษออกมาได้แล้วคือเขาบอกว่าหนูสวยเหมือนเจ้าหญิงหรอคะ
อ่า คือมึงปัญญาอ่อนนะคะไม่ใช่มึงสวยหรอกมึงปัญญาอ่อน
ผมพาแฟนไปเล่นน้ำแฟนผมรีบขึ้นจากน้ำเลยครับฝรั่งบอกเจอปลาจะเลียเม็ด
เอาทำไมอ่ะ อ่านะครับเจอปลาจะเลียเม็ดนะครับรีบออกขึ้นมาก่อนนะครับ
ลุงเอครับเออคือคือว่าเรื่องมันมันเออเคครับ
ครับ ครับใครเคกับพ่อมึงนะครับนะฮะเออคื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 อ
ลุงเอครับโดเนทครั้งแรกเอาไปหนึ่งร้อย
นะครับ
อวยพรให้ผมสอบติดม หนึ่งหน่อยครับ
ขอให้น้องสอบติดมหนึ่งนะครับนะจากพี่ศิษย์เก่าโรงเรียนมเต็มกระดอยนะครับ
ลุงครับอย่าลืมส่งลิงก์เข้ากลุ่มนินทาทนายไพศาลให้ผมนะครับผมโอนเงินไปแล้ว
อ่านะครับ อ่าลิงก์เตรียมตัวเข้ากลุ่มนินทาทนายไพศาลกันเนาะนะครับตอนนี้นะครับลูกหลานนายก
ยัง
ลูกทนาย
สภาพบอกจะจบมังกร
แล้วก็ตำรวจต่างๆนะครับเหลือแต่ตอนนี้สรรพากรก็ดูนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ทุกคนว่าวันนี้จบได้ไหมอ่ะกูถามมึงแค่นี้ก็คือจบได้ไหม
กู พ่อมึงรู้ยังครับ
คือพ่อกูไม่ต้องรู้
เอาไปบอกพ่อกับแม่มึงด้วยนะครับไอเฮีย
คือพ่อกับแม่กูไม่ต้องรู้หรอกครับเรื่องแค่จบมังกรเนี่ย
ไม่ทราบว่าเรื่องแบบนี้ท่านไอมิดรู้หรือยังจ๊ะ
รู้แล้วครับ
งั้นก็รีบไปบอกซะนะไอควาย
อืม
ลุงเอเตรียมหลบกระสุนความหล่อนะครับสาม สอง หนึ่งหล่อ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 โง่รีโหลดกระสุนหล่อหล่อโง่ลุงเอค่ะถ้างูเหลือมไปอยู่ภาคใต้จะได้เป็นอยู่ลาวไหมคะ
งูหลามพ่อมึงเธอน้องไม่มีหรอกงูหลามเหี้ยอะไรอ่ะ
ถ้าเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่พอใจเธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงดิสไลค์ไหมครับ
อ่านะครับต้าเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่พอใจละจะกลายเป็นเจ้าหญิง
อย่าลงเอคลาสเป็นฮานุ
dislike นะครับนะฮะเรื่องนี้พ่อมึงรู้ยังเจ้าหญิง dislike เนี่ย
เอได้สปอนไก่แต่ทำไมมีหนวดครับถอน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 
เขาไว้โกนไม่ได้โกนหนวดเออเดี๋ยวติดแดงอีกเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ต้องเหลือแล้วตังค์ทำมาหาแดกเนี่ยค่าโฆษณาไม่ต้องเอาแล้ว
ลุงเอครับเมื่อวานผมถวายจีบีดให้เจ้าอาวาส
เออ
ตอนกลางคืนเจ้าอาวาสวิ่งแบกกุฏิทั้งคืนเลย
เออเจ้าอาวาสมึงเป็นเดอะฮักซะแล้วแบกกุฏิ
ลงสตรีมแล้วรับโทรศัพท์ด้วยนะเอพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
อืมเนี่ยที่พูดอย่างนี้แหละ
ลุงเอครับปรับเก้าอี้นอนหน่อยคะปรับนอนยังโอเคนะหนูพร้อมจะตอกลุงแล้วค่ะสวมถุงแปบ
ครับ
เอาไปบอกพ่อเมืองนะ
เขาบอกให้เอาไปบอกพ่อมึงนะสวมถุงแปบนะนะครับ
ลุงเอครับหมวกแก๊ปสั่งอาหารได้ไหมครับ
ไม่รู้แม่มึงหรอกน้องมึงอย่าสงสัยแต่เรื่องแปลกๆแต่น้องหมวกแก๊ปสั่งอาหารได้ไหมอ่ะเอาทำไมเซิร์ฟเข้าไม่ได้อ่ะแม่งปิมกักเปล่าวะ
ขอ ลุงเอผมสร้างกลุ่มนินทานายกให้แล้วนะครับ
ครับ เขานินทากันทั้งประเทศแล้วน้องไม่ต้องให้สร้างให้กูหรอกทำไมเซิร์ฟเข้าไม่ได้อ่ะปิมกักเหรอเฮ้ยจะเข้าไปเก็บเลเวลว่ะ
ดูคลิปฟรีรายพี่เป็ดมาลุงเอเก่งมากครับ
คือหลายๆคนพูดอย่างนี้นะถ้ากูเอาจริงกูก็เก่งกูก็ฉลาดอ่ะ
ลุงเอครับหมาพันธุ์อะไรอยู่ข้างในสุด
ครับ มันมันมา
พันชิดสุด
อ่าพันชิดสุดนะครับนะฮะพันจะอยู่ข้างในสุดเลยนะครับเรื่องนี้แจ้งให้พ่อมึงทราบด้วย
ลุงเยลโล่ครับประเทศอะไรไปแล้วเจ็บนิ้วเท้าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งแต่ก่อนที่ตอบไม่ได้เฉลยสะดุดอิฐตรงระเบียง
ครับ ประเทศอะไรไปแล้วเจ็บนิ้ว ประเทศอะไร อ้าวพี่ปิมชิบหายเซิร์ฟเข้าไม่ได้เดี๋ยวกูถามพี่ปิมก่อนแม่งพี่ปิมขับกูออกจากเซิร์ฟเปล่าวะขับ ไอ้เฮียเซิร์ฟเข้าไม่ได้อีกแล้วเรียบร้อยกูว่าจะวางแผนไปเก็บเลเวลก่อน
โดยยิ่งใหญ่กับตาสวัสดีครับลุงเอดูมาหลายเดือนแล้วครับโดยใหญ่ครั้งแรกครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยโดใหญ่อันนี้ขั้นต่ำสุดเลยนะน้องมึงใช้คำว่าโดใหญ่กูจะรู้ว่าโดใหญ่
ไออุ่นพรุ่งนี้ไปกินหมูกระทะเปล่าเพื่อน
เดี๋ยวนะ มึงชวนเพื่อนมึงไปกินหมูกระทะ ในไลฟ์กูมึงชวนเพื่อนมึงกินหมูกระทะไออุ่นมึงถามผ่านหน้าทุกคนเลยเพื่ออะไรเซิร์ฟเข้าไม่ได้นะครับ
ลุง หนูไปหาหมอเพราะโดนผัวต่อยไหควรบอกหมอตรงๆหรือบอกว่าโดนผีต่อยหัว
อ่า เอาบอกว่าโดนผีต่อยหัวดีกว่านะครับถ้านะฮะ
แชทกูเบื่อพวกโดยี่สิบว่ะ
เฮ้ยขอบคุณสองร้อยห้าสิบมากครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุกขึ้นหน่อยครับ
ลุกขึ้นแล้วครับ
หยิบจีบิด
หยิบ
อมหน่อยครับ ไม่ทำมิดตาย ลุงเอหล่อมากคุดผมหล่อไหมคุด
สมก็ได้นะครับ ทำไมมีแต่คนชมหล่อวะเวลาแต่งตัวเป็นคนปกติเนี่ยนี่จะไว้ผมยาวเนี่ย นะครับนะฮะ
ผมดูไหมครับล่ะผมจะเล่าตอนจบให้ฟังตามิดโดนโกเรมต่อยตายยายนุชโดนแดดตายสตีฟลุงเอ
ให้พ่อมึงโดไปเล่าให้พ่อมึงฟังนะตามมิดโดนโกเลมต่อยอ่ะไอ้ควายรอแป๊บนึงนะครับเพราะกำลังแก้เซิร์ฟอยู่นะครับหายแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้แผนเก็บยอดไม่ใช่แผนไม่ข้าวกูก็กินไปแล้วด้วยกินซะอิ่มเลยไอ้เหี้ย
ลุงเอครับ เบื่อพวกโดยี่สิบวาจากโอบ
เฮ้ยขอบคุณน้องโอบมากนะครับโอบพี่รักน้องมากเลยวันนี้ไลฟ์กันยาวค่ะมีปิมเป็ดเอนะครับครบทีมนะครับเราจะจบมังกรกันวันนี้นะครับ
พ่อผมรู้แล้วครับ
เออกูว่าเป็นก็ดีพ่อมึงรู้ก็ดีมึงไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านด้วยไหมล่ะ
ลุงเอครับผมกดให้แล้วนะครับกดหัวพ่อเมืองไงพ่อเมืองละ
กดอะไร เออ กดหัวพ่อมึงนั่นแหละ
สนับสนุนโดยแป้งเด็กไม่แคร์ทาหน้าอัพราศีไทยอัพราคาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลดสิวลดห่อหนังอีกแล้วก็ไปด้วย
อ่าแป้งเด็กแคร์ทาหน้าอัพราศีทายอัพราคานะครับฝากไว้ด้วย
ลุงเอคะถ้าเสือโคร่งโดนรถชนจะกลายเป็นเสือโคร่งไหมคะ
นะครับครับ อ่านะครับเสือโคร่งโดนรถชนจะกลายเป็นเสือโคร่งไหม
อุ้ยครับเคยฟังเพลงนี้ไหมครับแต่ว่าไอเอก็ห้าสิบหกเด้ออีกคืออีกกึนะจะโอโอโอ
ครับ เพลงอะไร อ่า ก็เอมันห้าสิบหกเด้
เอาไปบอกแม่เมืองนะ
ออีก
ลุงเอหยุดหลอกเด็กหยุดล้างสมองด้วยการกดไลค์สักทีเถอะค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลัทธิคางแยกสวัสดีครับลุงเอมีอะไรเกิดขึ้นในไลฟ์หรือเปล่าครับเห็นเด็กๆตามผมให้มาตรวจไลฟ์ลุง
สวัสดีครับ ทำไมอ่ะ อืมกูจะรั่วคอมมานโด
สวัสดีลุงเอนี่ทำเองนะรอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังเสกเพชร
แม่งกูไลฟ์แค่นี้ครับ ไม่ได้กำลังเสกเพชรน้องรอแป๊บหนึ่งวันนี้เราจะมาจบมังกรกันสามครบทีมนะครับ
พี่เป็ดมาไวเพราะพี่เป็ดมานั่งเก็บยอดตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับ
เห็นไหม เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งไอ้เป็ดเดี๋ยวนี้ควงควงสองนะเป็ดนะหนักนะ
ลุงครับหันซ้ายหน่อยครับหันขวาขึ้นลงดูดูไปลุงก็ไม่ได้เร่นะครับแค่หมา
ตัดยอดกันหนักเลยนะ เฮ้ย ไม่แต่นี่เป็ดเอาใหญ่นะ
ประเทศอะไรมองจากไทยเห็นชัดเลยติ๊กตอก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 เฉลยเด่นมาก
สองรอบเลยนะ มองประเทศอะไรมองจากไทยเห็นชัด อ่าเด่นมากนะครับประเทศเด่นมาก
พ่อหนูเป็นผู้ใหญ่บ้านพี่ชายเป็นทหารรักลุงเอนะคะ
คือเดี๋ยวตอนนี้นะกูไม่ได้ให้มาอวดพ่ออวดแม่กันนะครับไม่ได้อวดพ่ออวดแม่ว่าทำอะไรมึงเข้าใจผิดกันก่อนนะตอนนี้ไม่ได้มาเป็นรายการอวดพ่ออวดแม่ว่าทำอะไรกันนะครับน้อง
ลุงเอผมนักข่าวนะ ลุงเออวดทำไมเสื่อม ลุงสมองวิ่งชนกับความโง่ครับตอนดูหนังไมครับมีอารมณ์กับคนข้างๆบ้างไหมครับ
โอ้โหชื่อกู กูนั่งคนเดียวน้องให้กูมีอารมณ์กับโซฟาไหมล่ะอืม
ลุงเอครับลุงเอครับพระอะไรลอยตัวได้ครับ
ครับ พระลอยตัว
พะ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 พ่อมุงผูกคอตายห้อยตรงเตงห้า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 
ไปบอกพ่อมึงนะไอ้เด็กเฮียไอ้เด็กเปรต
ลุงเอค่ะหนูสอบติดห้องวิทยคณิตสุขภาพแล้วอนาคตหนูจะไปเป็นหมอลำนะคะ
ครับ
เสกเพชรเสกของอย่าลืมเสกสมองด้วยนะครับ
โอ้โห นะทุกคน
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
เรียกหาพ่อมึงเหรอ
ลุงเอครับ
ชื่อกูเหมือนพ่อมึงเหรอ
เอียปริศนาฟ้าทลายโจรจีอะไรที่ลงชอบที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจีริบจิบรี
ถ้าเต้นสงกรานต์ปีนี้เหรอได้น้อง
ไปร้านเหล้ากันเปล่าเวลาเดิม เรียบร้อยเข้าแผนเก็บยอด มึงยังจะเถียงอีกนะเอเอ้ยเอผมอยากอัดพอดทำไงครับ
เฮ้ยขอบคุณอีกสองร้อยนะครับโอ้อะไรวะทำไมวันนี้มันยอดฉ่ำเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไล่
ไม่ใช่
ผมไปอาบน้ำทีครับลุงเอเป้งผมชื่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดว่าหมายหมายถึงว่าทำไมมียอดแบบหลักร้อยเยอะจังเลยความหมายอ่ะ
ลุงเอรู้ไหมครับลุงเหมือนเลมอนเลย
ทำไมอ่ะ
ทั้งเปรี้ยวทั้งเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนอะไรอำได้ทั้งตัว
อืมเลมอน เอ เค เอ เอ เลมอนนะครับนะทั้งเปรี้ยวทั้งเหลืองนะครับ
ลุงครับให้เลือกระหว่างหนึ่งรีบนอนจังสองฝันดีจ้าสามง่วงหรอจ้า
เอเคใหม่ ฝันดีจ้า
คำถามคือถ้าพ่อมุงเดชจะพูดว่าไง
อืมเนี่ยไอเด็กขี้ไอ้จะอยู่อย่างนี้แหละ
ลุงเอครับฝากตะโกนด่าเอให้หน่อย
ครับ อีเอ
เรียบร้อยชื่อเล่นของทนายไพศาล
เรียบร้อยเลยมึงเล่นเองเดี๋ยวมึงก็โดนเองอ่ะเขาขอชื่อมึงกูให้มึงชื่อมึงแน่
ลุงเอครับให้กำลังใจเพื่อนผมหน่อยมันผมขอเชิญขออนุญาตคุณปรีชามาออกรายการโหนกระแสหน่อยครับเห็นได้ข่าวว่าลุงเอหนีสรรพากรอยู่
กูบอกแค่นี้ ไม่ไปครับ ไม่ไม่ไปครับไม่ไปครับไม่ไปครับ
ลุงเอครับยื่นหน้ามาใกล้ๆหน่อยอยากฟังเรื่องดีๆไหม
เรื่องอะไร
ลุงเอจ่ายภาษียังครับ ลุงเอครับแฮปบักเตเต้หน่อยครับมันเกิดวันนี้ขอแบบเซลเซลครับ
ครับ Happy birthday เต้นะครับ
ขอบคุณครับ เบื่อพวกโดยี่สิบว่าว่าแต่ลุงเอสแกนได้ไหมครับ
สแกนได้ครับเดี๋ยวสแกนให้นะครับเดี๋ยวขอดูเซิร์ฟแป๊บหนึ่งขอบคุณมากนะครับ
วันนี้คงมามาต่อปากต่อคำกับพวกโดเนทดีกว่า ลุงเอที่พรุ่งนี้ผมจับใบแดงอวยพรให้ผมหน่อยครับผมชื่อปอนอาเอวันนี้น้องบวรอารมณ์ไม่ดีช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ
แล้วนะ ทำไมอ่ะช่วยอะไรอ่ะ
เอาหน้ามาให้กระทืบทีค่ะ
ให้พ่อมึงทำให้เถอะน้อง
ขอจีบจ้วงแทงหน่อยครับไม่ได้ดูนานแล้ว
เฮ้ยอะไรวะวันนี้แม่งหลักร้อยฉ่ำเลยเป็นอะไรกันวะมึงไปรวยอะไรกันมาวะเนี่ย
กูทนกับมาดูแลคนพิการติดเก้าอี้ขอลาออกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแซลมอนฝากโด
จีบ จุกชิดจ้วงแทง จีบจุกชิดจ้วงแทง
พูดมากเหมือนเดิมเอาค่าข้าวไปเลี้ยง
เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยสามร้อยอีกแล้วโจโจ้ไอ้สองพัน ไอ้โจโจ้ขอบคุณโจโจ้อีกสองพันนะครับแล้วก็น้องกระแตเมื่อกี้ด้วยนะครับโอ้โหมั่วไปหมดแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ก่อนได้เร็วๆหนู ยึดก่อนยึดก่อนค่ะเธอ โดเนทมาบอกเลิกผม
น้องเป็ดดูอยู่น้องเป็ดดูอยู่เดี๋ยวเป็ดแม่งจำวิธีเฮียวิธีเรียกยอดวิ่งน้ำลายไหลเลยเป็ดรู้เหลี่ยมอยู่เป็ดรู้เหลี่ยมอยู่เดี๋ยวเป็ดดูนะเวลาขอบคุณ
ลุงเอฟ พ่อกูเป็นเบาหวานกับ
เพื่อให้เขาหลักพันไหลมาเยอะๆนี่เป็ดดูอุ้ยขอบคุณมากนะครับโจโจ้ เสียงอ่ะมึงใช้เสียงสอง
ทางแยกครับพี่เดียลองตัวหอมไหมครับโร
คือกูก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปกับพี่เดียรอกูไม่ได้ไปนั่ง กูจะรู้จิตอ่ะไปนั่งดมตัวเขาอ่ะถามกูตัวเขาหอมไหมกูก็ไม่ไปนั่งฟึดฟัดเป็นหมาดมอยู่ไม่กูมีกูจะแฉนะเป็ดจะขึ้น
เต้นท่าสงกรานต์เหมือนวัวกินนมแม่เลยเว ขอบคุณมากเทิง
donate นะสิบห้านะกูแฉนะเป็ดเป็ดเป็ดขึ้น
ลุงครับ
donate นะครับลิโป้กู
เรื่องนี้ท่านมิตรมหาราชและราชินีนุชทรงทราบเรื่องที่น่าสนใจนี้หรือยังครับ
ถามพ่อมึงดูเถอะท่านมหาราชเฮียอะไรของมึงเอ้ยต้าดับบิวเอ้ยมึงเป็นอะไรกันวะเนี่ย
นะ ลุงเอครับผมเห็นท่าเต้นลุงและตกใจเลยครับเต้นนานๆระวังขาหักนาครับ โดนกระทืบ พรุ่งนี้ผมเกณฑ์ทห หารอยากให้ลุงเอช่วยอวยพรให้ผมหน่อยครับ สวัสดีครับลุงเอวันนี้แม่ผมเพิ่ง
หูฟังดับ
ยี่สิบบาทยังอยู่ในเครือญาติไหมครับ
อยู่เหมือนกันครับยี่สิบบาท
หมิ่นเงินน้อยไอเยี่ยมีดนวุฒมีดนวุฒควยไอเอนาฮีอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
โจโจ้โอ้ยโจโจ้สามพันอีกลูกใครเนี่ยโจโจ้มึงลูกใครมึงบอกกูดิกูว่ามึงลูกใครสักคนเนี่ยโอ้โหมาอีกสองร้อยอีกเอาละเอาละไอ้เฮียเอาละมั่วมาแล้วเอา
เป็ดใครเล่นบอลเก่งกว่ากัน อ๋อถึงว่า ครับมันติดเส้นเพื่อนไม่สนใจมัวอยู่แต่กับเส้นสปอนลับเอสนับสนุนโดยแหวนมั่นตราห่วงใหญ่หัวคนแรกรักสุดใจคนต่อไปคือกำไรของอีกนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ขำเลยดิ ลุงครับสรุปเพื่อนมันปากแข็งคือไม่ได้ชอบผมจริงครับผมมูฟไปไหนไม่ได้ครับลุง ลุงคะหนูชอบลุงคะถ้าลุงไม่ว่าอะไรขอหนูเข้าไปอยู่ในใจได้ไหมคะ วันก่อนเจอลุงเอที่ป่าช้าด้วยครับว่าจะทักถามเอาอะไรไหมจะทำบุญไปให้ ลุงเอปวดขโมยเสื้อเน่าเน่าเหม็นเหม็นดำดำ เมื่อกี้โดเนทผมจังหวะเสียงดับพอดีผมจะบอกว่าแม่ผมเอาเงินเข้าบัญชีแล้วเสร็จผมดี หมูปิ้งระวังติดคอหน่อยค่ะ
ให้พี่พูด แต่มึงติ้งเราติดคอหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวกูหายใจไม่ทันแล้วขอบคุณหนึ่งร้อยด้วย
นักวิจัยตะลึงรักใครชอบใครเป็นห่วงใครหิวข้าวปวดหัวเล่นเก่งขึ้นกดไลค์ให้กูด้วยนะน้อง
ใช่ กดไลค์ลุงเอด้วยครับ
ลุงเอคะนูไปดูหนังไมครับกับลุงเอผิดหวังมากเลยค่ะต่อแถวรอลายเซ็นถ่ายรูปสุดท้ายก็ไม่เห็นจูดี้
ครับ ทำไมอ่ะ น้องมึงจะมาดูหำกูได้
ซื้อจีบีที่อยู่หลังลุงได้ไหมพร้อมลายเซ็นลุงได้ไหมอยู่ดีก็โดใน YouTube ไม่ได้
เอ้ยปอนอีกเจ็ดร้อยอีก
ช่องนี้
เอาไปเลยปอนเดี๋ยวกูเซ็นให้เอ้ยปอนอีกเจ็ดร้อยอีกก็ตาย
สร้างสรรค์รอยยิ้มหมายสี่เหลี่ยมพรบ
อะไรวะเงินมางานเดินให้กับคุณแบ็คลิสอีกหนึ่งร้อยนะครับโอ้ยมาอีกลักเอนะครับมาดูหนังบ่อยๆโอ้ยตายพงศพักอีกขอบคุณอีกสามร้อยสี่สิบเก้าโอ้ยตาย
ตา ทดอ้วนไอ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 อีเอ เอียบเอียบเอียบสี่เหลี่ยมบักนัว
โอ้ยถ่ายแล้วทำไม่ทันแล้วเนี่ยเเป็ดดูไว้เป็ดเป็ดมาดูงานอยู่หรือเปล่าเป็ดนะเป็ดดูงานอยู่หรือเปล่า
เสียงดังทำควยไรยกเรียกกูฟ้องทนายขนอน สองจุดสองแต่เดือนนี้เดือนไรครับ
เป็ดดูงานอยู่ <laughs> ตายแล้วปิมไม่ต้องรีบแก้เฮ้ยไม่ใช่ปิมแก้เร็วๆหน่อยอยากเล่นเกม
ลุงเอครับลุงเอครับทำตามผมลุกขึ้นหันหลังลงไปนอนทำไปทำไอ้เหี้ยอะไร
ครับ ทำอะไรอ่ะ เออมึงให้กูทำทำเหี้ยอะไรก่อนกูถามมึงดีกว่ายอดล้นๆขอจากใจดังๆสะใจเว้ยกูไม่เอาแล้วกูหยุดโปรกันเถอะกูเกรงใจพวกมึงหยุดโด
รีแอคไม่เอายอดโดของคุณโจโจ้หน่อยค่ะ ตอแหลอีเหี้ย ตะแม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 แพ้จะคลอดลูกบ่แอะบ่แอะบ่แอะบ่แอบอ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 แอ
อ่ อ่าเพชรคลอดลูกนะครับบอยแย่บอยแย่ อ่าเพชรคลอดแพะคลอดลูกนะครับบอยแย่บอยแย่
โดเนทดีด้วยนะครับคุณหนูแค่ต้นไลฟ์นะครับยอดหนี้สูงกว่าความดันท่านพ่อมึงอีกนะครับ
น้องไปบอกพ่อมึงเถอะบอกอย่างเงี้ยความสูงกว่าความนั้นท่านพ่อมึงเถอะ
ลิเวอร์พูลเพลินตานาจะรอดฟูแล่มจอดดูไงใหม่ทันหงตราโอเร่ยิงจนเป็ดปลงผีรู้ฤทธิ์พิษสงซองเรือใบ ลุงเอครับขอตรงๆนะทำไมขอยิ้มให้กล้องหวานหวาน
เอ้ยน้องเคนอีกพันหนึ่งอีกยิ้มกล้องเหรอยิ้มไม่กล้องแค่นั้นเองเหรอ
บอกพี่กิจให้เลิกหมกมุ่นหน่อยครับวันๆเอาแต่ชักกะวาว ดูอยู่นะเอ รับเรื่องครับทุกโด
เออรับเรื่องอีกเอาเข้าไป
สุขสันต์วันเกิดลุงเอครับ
กูไม่ได้เกิดวันนี้ครับ
อะไรชอบเสวหมอกโดนติดมิดโดนตอก
หมอกอะไรวะ อ่าหมอกชอบเสียวนะครับหมอกโดนติดนะครับเอาอย่างนี้กูพูดใหม่ใครคิดว่า
มองมายมกมายมกวาอมมายมกมายมกมอมจัตวาอมมายมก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 มอมทำไมไม่ซอยเก้าอี้ให้ดูในวันที่ไปดูหนังวันนี้ซอยเก้าอี้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับลุงเอ
กูโดนทนายไพศาลแน่กดไลค์หน่อยครับอันนี้จะขึ้นไว ถ้าขอดีๆมันจะไม่ค่อยขึ้นในใจ หาเรื่องให้ติดแดงก็ได้
อยู่กันในช่วงเอรับยอด
กูไม่เอาเรื่องซอยแล้วนะน้องเมื่อวานไลฟ์ติดแดงไม่คุ้มนะครับไม่เอาแล้วนะ
ไปซอยผ้าม่านซะ โดยสิบเป็นเมียลุงเอได้กี่วันคะ
ถ้าสิบนี้ให้ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงได้ทั้งวันนะครับถ้าเป็นผู้ชายไม่ได้นะครับ
เอเล่าสมัยสิบปีก่อนที่ลุงออกข่าวว่าขับรถขนยาบ้าห้าแสนเม็ดฝ่าด่านตำรวจยี่สิบกว่าด่านหน่อยครับ
ครับ อ่า ไปไปเล่าให้พ่อมึงฟังนะครับนะฝ่าด่านนะ
ลุงเอครับสังเกตใต้ไลฟ์ดีๆครับไก่กรูมมิ่ง
ทำไมอ่ะ
สองจุดสอง แต่เดือนนี้มันเดือนอะไรคงเป็นกุมภามองครับเมษาครับไอโนเอ
ครับ
รักคนเก่าทำไงดีครับ
ชูวูไปก่อนนะครับเนาะช่วงนี้ก็เอาหน้าปิ้นหน้าเข้ามาแปะแล้วชูวูไปก่อนนะครับปิ้นหน้าดาวโอลี่มาสักคนหนึ่งแล้วก็แนะนำให้ชูวูเบื้องต้นก่อนนะครับ
ลุงเคยลองคิดว่าในสควิดเกมตอนพระเอกตะโกนนิ่งไว้แต่ยังมีคนขยับเลยชู่วู่ให้คนนิ่งแทน
มันนิ่งไว้ อ่านะครับคือ คือถ้านิ่งไว้ปุ๊บพระเอกใช่ป่ะนิ่งไว้เฮ้ยคนเขาเริ่มขยับแล้ว
ลุงยกนิ้วโป้งกดไลค์ไว้นะปากขยับตาม ถ้าพวกเมืองรักพ่อแม่เมืองกดไลค์ให้กูด้วยเป็นกำลังใจ
เราชูวูเลย เพราะให้คนอื่นมันนิ่งแทนเพราะมันตกใจที่มันทำอะไรวะชูวูเนี่ย
ลุงครับผมจะบอกไงดีครับ
จีเนียสไหมนิ่งไว้เฮ้ยยังมีคนขยับอยู่ อิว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 อย่างเงี้ย
ลุงเอเมื่อวานที่นินทาทนายไพศาลในแชทสนุกมากครับรอฟังของวันนี้อีกนะ
เออเราฟังวันนี้นะครับ
ว่าลุงไม่ต้องทำไรและรับยอดอิ่มอิ่มเลยตกลงให้จริงงรอจีบีดห้าสิบห้า
เอ้ยน้องปอนอีกพันหนึ่งอีกเฮ้ยคุณน้องปอนหนึ่งพันบาทอีกนะครับ
ด่าเพื่อนผมให้หน่อยครับมันชื่อฟลุก
อีฟุกอีควายทุกคนพอแล้วนะ
ลุงเอครับลุงกับพี่เป็ดใครเล่นบอลเก่งกว่ากัน
พอเถอะ กูกูเก่งกว่าอยู่แล้ว
อ๋อถึงว่าเป็ดกาก
<laughs> พอแล้วทุกคนพอแล้วไม่ต้องดูกันเยอะแล้วนะมันเกรงใจแล้วว่ะนะครับ คือไม่ไม่เกรงใจแล้วจริงๆน้องมันน่าเกลียดแล้วว่ะ
หมอปลามา แอะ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 ผมแย่เอครับผมแย่เอมากครับ
หมอปลาจะอ้วกอะน้อง ผมแย่ผมแย่
หูแอะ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 
เออน้องหมอปลาจะอ้วกกูลูบหลังหมอปลาหน่อย นะแต่ลุงเอหล่อนะเขาจ้าง
ปัญญาอ่อน
อันนี้อาจจะแบบเพราะว่าด้วยหน้าตาด้วยนะครับเลยทำให้คนพิศวาสเยอะ
คุณหนูเอครับเอ็กหล่อหน่อยครับ
ครับ
สแกนสองร้อยผมล่ะ
กูบอกให้กูพักบ้างไอ้เหี้ยกูสามร้อยสามสิบสามบาทเอาไปตายโหงเลยไอ้เหี้ยเอา
ชาติก่อนลุงเคยไปโดดร่มที่เขาเอเวอเรสต์พลาดเอาคางลงตรงยอดภูเขาตายเกิดชาตินี้พังเลยแย่ Happy Birthday ฟาอีสหล่อได้ตังมาโดยไฟลุงคนแรกเลยครับได้ตังมาให้ลุงเอคนแรกเลยไอศาส โอ้ my god คนซอยชอบจีบีดเครื่องดื่มชูกำลังแว่นสวยจังต้องที่ออปทุสไงที่โกนขน grooming ใช้ถูกใจเคสใสๆต้องที่ I have ซี พี ยู ลุงบอกวีนัสไปอาบน้ำหน่อยครับ
วีนัสไม่ต้องอาบเดี๋ยวกูไปอาบแทน
คุณปรีชาคะติดต่อมาจาก Guinness World Record ค่ะคุณได้ทำลายสถิติได้รายได้เยอะที่สุดภายในครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย จริงเหรอ
เรื่องของมึง
อ้าวพอแล้วนะทุกคนนะกูจะตายนะครับ
เออตายซะ
เออ
ฉ่ำๆเลยนะลุงเตรียมลง stream ได้แล้วมั้ง น้องๆครับเซิร์ฟเวอร์แก้ได้นานแล้วครับแต่ไอโลนนี่มงไม่เยิมให้เริ่มบอกเลิกหมายถึง
ไม่ใช่ยัง ไม่ใช่ไม่ใช่มึงปิมปอมีเฮี้ยมึง
เชียบเฉียบ
เฉียบเฉียบเฮี้ยอะไรกูไม่เชื่อหรอ
เจออันไหนที่จะไปอยู่บ้านลุงเอนะครับแนะนำเตรียมยาคุมไว้เลยกูเห็นซอยอยู่นั่น
ทำไมอ่ะ นะครับเฟอร์นิเจอร์ที่จะเข้าบ้านลุงเอเตรียมยาเตรียมยาคุมไว้ด้วยนะครับ
ห่อลิ้นให้ดูหน่อยครับ
ห่อลิ้นเหรอน้อง
ลุงเอครับอ่านทำไรขอโทษครับอยากได้แว่นออฟติมัสลุงเอครับผมกำลังกินกะเพราเนื้อทองคำพร้อมกับน่องไก่ทอดเกลืออยู่ครับ
อ่า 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 อ่าอ่าอ่า เออ
ขอบคุณคนดูทุกคนที่มางานปิดทองฝังลูกตามิตรนะคะ
ไอสัตว์มันติดแล้วมันเจ็บเหรอวะ
ตอนนี้เตรียมสรรพากรไปจับตัวมาฝังค่ะ
ไอ้เหี้ย
พอจะเป็นน้องรักของพี่เอได้ไหมครับ
น้องแชมป์มาอีกห้าร้อยน้องแชมป์เส้นเลือดเรา
ลุงเอครับสงกรานต์เมื่อวานไปสอบม
ตัดไม่ขาดวะแชมป์
สี่ มาค่ะผลสรุปไม่ติดไอเหี้ย
เป็นไง เออด่ากูเหี้ยพอไม่ติด แม่ง
คุณหนูครับคุณหนูครับยอดวันนี้สรรพากรนั่งนับไม่ไหวแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณหนูลอยตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณหนูกินเต็ม
ครับ
พ่อมึงรู้ยัง
พ่อกูรู้แล้ว
เอาไปบอกพ่อกับแม่มึงด้วยนะ
รู้แล้วยอดเต็มขนาดนี้
ไอเหี้ยเช็ดแม่ไอเฮียเอ
นะครับ นะฮะ
ลุงเอครับชวนพี่เป็ดกับพี่ปริมเล่น
ครับ
อาร์ อี พี โอ หน่อยได้ไหมครับผมอยากดูเอครั้งแรกครับ
เอ้ย ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชวนดูนะทำไมครับเข้าไม่ได้นะขอบคุณสองร้อยอีกนะครับอุ้ยตายแล้วอะไรวะเนี่ย
อยากดูที่มีลุงเอทนายไพศาลหมอปลาพี่ป๋องครับ
มาอีกสองร้อยอีก ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ถึงหมื่นหน่อยเอาให้ยอดไลค์ฉ่ำด้วย
แฮปดีนานๆได้ตังมาโยให้ลุงคนแรกเลยนะไอเอรักนะ
ยอดวิวฉ่ำแล้วก็ยอด donate ฉ่ำ
อย่าให้พี่ไปหาน่ะ
ทำไมอ่ะพี่ มึงใครอ่ะ
สามร้อยทำเป็นเหนื่อยหนึ่งพันเต้นลืมแก่เลยนะบักต้มอึ่ง
มึงแหละเต้นลืมแก่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แก่กูเพิ่งสามสิบนิดๆเป็ดเต้นสู้กูไหวเปล่าเอาป่ะเอาอย่างนี้ไหม
Birthday พ่ออบ เรื่อง
เป็ดอายุน้อยกว่ากูปีหนึ่งเต้นกันใคร
ไปซื้อไม้เจอร้านหนึ่งเขาเขียนไม้ยูคา
ใครใครเหนื่อยก่อนแพ้ แล้วมึงรู้ว่าใครฟิตกว่ากัน
ไม้ยูแบบนี้แล้วรอเผย
เอาไหมเดี๋ยวกูจัด challenge เต้นแข่งกับเป็ดเดี๋ยวเต้นกับ
และสวิงกิ้ง ทำท่าโจโจ้โพสให้ดูหน่อยลุง
โจโจ้เฮ้ยโจโจ้อีกห้าพันโจโจ้เฮ้ยโจโจ้ห้าพันห้าพัน
ไม่ทราบว่าพวกพี่ๆไปรวยมาจากไหนโดเป็นร้อยเป็นพันเอยอดเยอะขนาดนี้เออิ่มจนพุงจะแตกแล้ว
โจโจ้โพสคืออะไรวะ โจโจ้โพสคืออะไรเองรู้เองไม่รู้จักอะโจโจ้มึงให้กูทำอะไรเนี่ย
สแกนลูกตาให้ดูหน่อยค่ะ ปัญญาอ่อน
เออ
ลุงคะลุงขี้เอิดว่าลุงกับผัวหนูใครหล่อกว่ากันคะ
ลุงเออยู่แล้วอะครับ
มันเนออีสัตว์
เอาอีเหี้ย
ไอเหี้ยอะไปอีกเจ็ดสิบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเค
ปอนปอนอีกเจ็ดร้อยอีกปอนอะไรกันวะเฮ้ย
เอจากทีมงาน
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม นะกำลังหานักร้องช่วยร้องวัดใจหน่อย
ครับ ไม่ว่าจะสูง
กูบอกวัดใจไม่ใช่เล่นของสูง
มันร้องยังไงวะใจอ่ะ
ลุงเอพ่อมึงได้กับนางพญามดหรอพี่น้องเยอะแท้
ทำไมอ่ะ ขอบคุณน้องปอนอีกเจ็ดร้อยด้วยนะครับโจโจ้โพสต์เหรอ
ไทยไพ่สองสามน้ำตาริน พี่ตูนมาแล้วทุกคอนอชูมือก็ยังงอคออีไม้ตรีไม้เอกถืองงเทอนาไออาร์อาร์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 ฝากน้องชายคนนี้ไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับลุงเอเคยคิดเชิงไหลติดแดงแล้วเราบอก YouTube ว่าหยอกหยอกได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ ห้าสิบหกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดขอบคุณลุงเอที่ทำให้หนูยิ้มได้ในวันที่เศร้านะเครื่องดื่มจีสีฟ้าอร่อยมากเลยครับ
ใช่ไหมอ่ะ ขอบคุณมากครับ จีจีบีเหรอ
ใช่ครับผมดื่มเกเตเรด
เออจีสีฟ้าอีโพ่มึงเถอะไป
อีอี ลุงเอครับจริงจังครับผมไปเจอไซต์ก่อสร้างคือเขากำลังจูบปูนหรอครับมันสำคัญต่อชีวิตผม
ครับ ครับ
อยากเบิร์นตูสดลุงเอ
ออกจมูก
ความในใจลุงเอแกล้งเข้าไมค์ครับไม่ได้ดีกว่าจะได้เล่น อาร์ อี พี โอ แล้วปรับยอดโด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นจมูกเลยไอสัตว์จูบปูนพ่อมึงเถอะจูบปูนไซก่อสร้างกูจะรั่วไอสัตว์ไซก่อสร้างจูบปูนเหี้ยอะไร
โดห้าพัน ถึงกรูจะโดยี่สิบมา ชาติก่อนลุงโดดเขาเอเวอเรสต์เอาคางลงยอดภูเขาปักตายเกิดชาตินี้คางเลยแยกเป็นทางสองแพร่ง
ไม่ใช่ครับน้องโฟกัสขอบคุณโฟกัสหนึ่งร้อยด้วยนะครับ
ตรงตรงไม่อ้อมค้อมนะครับลุงเอ
อ่า
เหนียน
เออไอสัตว์กูจะรั่วจูบปูน
โจโจ้คุณพี่ทำงานอะไรครับรบกวนหลังไมค์ขอเป็นลูกศิษย์
<laughs> นะครับอาจจะเป็นลูกใครสักคนอีกแหละ <laughs> ว่าเนี่ย ทรงเนี้ย
ลุงครับพรุ่งนี้ว่างไหมครับพอดีผมจะไปคุณผมอยากจะเช็คอะไรหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายไพศาล
ครับ ว่างครับ เช็คอะไรอ่ะ อืมพี่ปิมบอกเซิร์ฟเข้าได้แล้วนะโอเคเย้เซิร์ฟเข้าได้แล้วทุกคนเย้เดี๋ยวพี่ปิมกับพี่เป็ดมานะครับวันนี้เราจะจบมังกรกัน
สแกนหน่อยวันนี้ลุงเอไปก่อนนะครับพอดียอดครบแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
ไม่ใช่ครับทุกคนกดไลค์เป็นวันนี้อาจจะเป็น part จบของซีซั่นนี้นะครับ
หงนำก่อนคุยว่อนแชมป์นอนมา
อ่า
ไหนพาท่าโดนสามเม็ดเซตโซมหมายก่อนเกมโวโมกินนิ่มทิมสบาย
เฮ้ย เฮ้ย
โทซูดไทยไพ่สองสามน้ำตาริน
เออ
เอ้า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 สัตเอเอ้าทำไมเอ้าหาตามิดหรอเอาทำไมอีกคุกอวยเอ้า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 
เอา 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 อ้า